สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์จากใจมาสเตอร์โจ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงหัวข้อเรื่อง ปลาไม่ผิดที่บินไม่ได้ มุมมองใหม่ในการเข้าใจคุณค่าในตัวเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและการเปรียบเทียบ เราถูกปลูกฝังให้ต้องเก่ง ต้องดี ต้องประสบความสำเร็จให้เหมือนใครบางคน หรืออย่างน้อยต้องมีมาตรฐานเดียวกัน แต่ในความจริงแล้ว เราทุกคนล้วนเกิดมาพร้อมกับพื้นที่ของเราเอง และศักยภาพเฉพาะตัวไม่ต่างจากปลาที่ว่ายน้ำเก่ง แต่บินไม่ได้ และมันก็ไม่ได้ผิดอะไร ปลาไม่ผิดที่บินไม่ได้ ประโยคแรกในภาพ ปลาไม่ผิดที่บินไม่ได้ เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าใจว่า ความสามารถของเรานั้นมีขอบเขตและทิศทางของมันเอง ปลาถูกสร้างมาให้ว่ายน้ำ มันจึงไม่จำเป็นต้องบินให้ได้เพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง เช่นเดียวกับมนุษย์เรา ถ้าคุณถนัดงานศิลปะ แต่ไม่เก่งคณิตศาสตร์ ก็ไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลวในชีวิต เพราะคุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำทุกสิ่งให้เหมือนกันหมด นกก็ไม่ผิดที่ว่ายน้ำไม่เก่ง ในทางกลับกัน นกอาจดูสง่างามเมื่อลอยอยู่บนฟ้า แต่มันก็ไม่อาจดำน้ำลึกหรือว่ายไกลเหมือนปลา ความงดงามของชีวิตอยู่ที่ความแตกต่างนี้ หากเราพยายามวัดค่าของปลาด้วยมาตรฐานของนก หรือวัดค่าของนกด้วยมาตรฐานของปลา เราจะพบแต่ความผิดหวังและการตัดสินที่ไม่ยุติธรรม ความเก่งของเราอาจไม่ใช่สิ่งที่โลกวัดอยู่ บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าตัวเองยังไม่เก่ง เพราะคุณไม่สามารถทำ